สิวัดสิยิงพ่อป่านหมอลำหมอลำบัดทะยำเสาดังบ่มีผู้จ้างกลับมานอนอยู่บ้านเฮ็ดให้ใส่หน่ายผัวยกสองขาเล่นงัวตึงต่างตกระวางสื่อเสียงพวมดีตกขวางสื่อเสียงพวมดีก็จะองค์หลายตีบ่ลำโตแม่เว้าน้ำแหน่คนธรรมดาเว้าน้ำแหน่คนธรรมดาอย่าสิวนแต่หาบ่าวคู่บ่าวขอกบัวพันเอ้ยบตาคู่ตัวตอกแล้วลักนี้ไปปสิป้าทางในหีโกนจงโปงตรงลงตรงไปลงโต ลงตรงลงโตลงตรงเป็นคนองค์ไผว่ามันดีว่าเป็นเจ้าของหีท่าทางบ่คอยตั้งแต่ข่อยเป็นเจ้าของหำกะยังบ่ระวังไผใบกะสร้างแก้มปางสางแก้มเจ้าปางสางปางสางแก้มเจ้าปางสางเบิ่งเล่ายางป่านว่าเทพี่ผู้งามอีหลีลูกสาวไผหนอจังแม่นรอถือแบบถือแผนแต่อยากให้หมอแค้นสีเด้จักเถือ จักสิเป็นบ่เป็นดอกนี่
ถ้าบ่แค่ว่าตายหรอกถ้าถือปิดก็บ่แห้ง
แมน โอ้ยเห็นแต่เสือไล่ๆมันเป็นผู้เดียวกันมันคนละคน <laughs> ได้ยินแต่เสียงเอามาในโจโจไว้หันใจสะก่อนเนาะโจโจไว้หันใจสะก่อนคณะเว้าถือบอลแนวเพิ่นพ่อใจเหลียวบางเอวก็ไว้หำกล้วยตองแรงอาจารย์เพิ่นดอกแตงบ่แม่นเว้าความจริงขอโทษเด้อผู้ยิ่งอย่าท่านฝ่าวุดวือจังว่าสุมือมันต่างเก่าบ่คือหลังมีไปเบิดสุอันเทิงเพชรทั้งแสบมีทั้งแสบบ่แสบแนวอ่อนแนวแข็งคนเจริญขึ้นแห้งพิษกับแต่เก่า
มองสอง
เอาละ
คอยละว่ามีวองผู้เดียวมีวองสองละวัน
เอาอีพ่อนี่ก็ว่องสมบอก เขาบ่เอิ้นแขวว่องได้เพิ่นมองล็อกหัวนม อืมเขาไปก็ขาบกลับหลุดพอดีตกหล่องพอดี <laughs> คอยสิไปต่อยออกจากเหลี่ยมอยู่ทางหนามันวันล็อก <laughs> หวานใส่บัวก่อนลำจะเฝ้าจะส่วนคุยกลางก่อนลำแม่ลำเม้นบอกมันจือมองขึ้นมองลงบ่ได้เห็นมันสิเลยเริ่มใหม่เด้อะโจโจไว้หันใจสะก่อนคณะเว้าถือกบอลแนวเพิ่นพ่อใจเลี้ยวบังเอวก็ไว้หำกวยตองแรงอาจารย์เพิ่นดอกแตงบ่แม่นเว้าความจริงขอโทษเด้อผู้ยิ่งอย่าท่านฝ่าวุดวือจังว่าสุมือมันต่างเก่าบ่คือหลังมีไปเบิดสุอันทั้งเพชรทั้งแสบมีทั้งแสบบ่แสบแนวอ่อนแนวแข็งคนเจริญขึ้นแห้งผิดกับแต่เก่าบ่ว่านุ่มว่าเฒ่าสิ่งเก่งปัญญังแนวนานาจิตตังคนเฮามักมวนแบ่งไว้คนละส่วนเรื่องกินเรื่องท่านมาสนุกในงานไก่มันคุ้มค่าแล้วโบราณเพิ่นยังว่านี่มีอยู่คำสอนพี่น้องเพิ่นว่าถูกแก่นอน เมียว่อนอย่ายินหากินอย่าค้านเข้าบ้านอย่าอายเกิดเป็นลูกผู้ชายอย่าให้มันเสียซื่อหากินไปสืบมือเพื่อลูกเพื่อเมียอย่าสิให้มันเสียวงตระกูลพ่อแม่อย่าสิเกิดมาแก่เสียชาติเป็นคนแม่นสิรวยหรือจนเฮาก็เลือกเกิดบ่ได้ แท้แม่นความตายนั้นแห่งแขนคอสุบาทยาง ไผสิห่างหลีกใดมันคือดำ ว่าดังกันผู้ฟังเอ่ยโอ้ยหนอโอ้ยโอ้ยนามโอ้ยละนา พอได้หัวขวัญเจ้าดอกว่า ไปโลดพ่อไปโลดอ่อนซ่อนรอยยิ้มเจ้าตัวพ่อ ผาเสือลาย จาง